อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องๆเข้าสู่ช่องครูโด่งCoin ครับผมช่องครูโด่งCoin ครูโด่งพารวยจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมนะครับแล้วก็ธนบัตร ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องๆที่เข้ามาชมช่องครูโด่งCoin ครั้งแรก ครับผมสำหรับช่องครูโด่งCoin นอกจากจะเป็นการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมนะครับ เราจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆได้ทราบข้อมูลกันด้วยแล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบนะครับเพราะว่าเราเป็นคนรักคนชอบในการสะสมของประเภทนี้นะครับแต่เคยมีเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งเหรียญมาให้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญพระด้วยต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับถ้าพระนี่ครูโด่งไม่เป็นเลยนะครับเพราะว่าครูโด่งสะสมเหรียญกระสาบอย่างเดียวนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันเราเป็นเพื่อนเป็นฝูงนะครับแบ่งปันความรู้แล้วก็เป็นการแบ่งปันของดีๆนะครับให้มีการพูดคุยกัน สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง5เหรียญ5พศนี่ครับซึ่ง5เหรียญ5พศนี้ มีเพื่อนๆสอบถามมาก็เยอะนะครับแล้วก็ครูโด่งมองเห็นว่าเป็นโอกาสกับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับแล้วก็5เหรียญ5พศนี้มีราคานะครับผมแล้วก็มีการขยับราคาขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีลองดูนะครับว่าสามารถเก็บได้ไหมครูโด่งยังมองว่าเป็นโอกาสของพวกเรานะครับสำหรับเหรียญแรกเราจะเข้ามาดูนะครับเหรียญแรกที่มาดูกันก็คือเหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจะมีทั้ง2อย่างนะครับก็คือจะเป็นพระเศียรเล็กแล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่ วันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญพระเศียรเล็กเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ราคาขยับขึ้นอยู่ตลอดเลยนะครับ ราคาขยับขึ้นอยู่ตลอดเลยนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 สำหรับเหรียญนี้นะครับ มีความสำคัญตรงที่เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย ลำดับ3นะครับลำดับ1ก็ปี 2533 ลำดับ2ก็ปี 2541 สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 3 เหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นี่หลักพันขึ้นนะครับเหรียญ UNC นี่เคยเห็นสูงสุดขึ้นไป 1,600 บาทนะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 1,300 นะครับสำหรับเหรียญนี้แล้วก็มีราคาใกล้เคียงกับเหรียญ 2531 ด้วยก็สืบเนื่องจากว่าเหรียญปี 2541 พอมีการผลิตเยอะกว่าการที่จะมีเหรียญที่เป็น UNC นี่ถือว่าน้อยนะครับตอนนี้ก็มีราคานะครับเป็นพันกว่าบาทสำหรับเหรียญที่เป็น UNC แต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้ราคาก็ขยับขึ้นอยู่ตลอดนะครับสมัยก่อนก็ 20 50 ปัจจุบันนะครับหลักร้อยขึ้นแล้วตอนนี้150 บาทขึ้นแล้วด้วยถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยๆหน่อยสำหรับเหรียญนี้นะครับครูโด่งเห็นว่ามีประกาศนำเหรียญสวยๆหน่อยนะครับออกน้ำทองแต่ไม่ใช่เหรียญ UNC นะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้แต่สวยมากนำมาขาย700 บาทในกลุ่มของนักสะสมนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงเป็น1เหรียญที่มีอนาคตดีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องสามารถซื้อได้ในราคา80 บาท 90 บาทซื้อได้แล้วก็เล่นได้เลยนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 ครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีก1เหรียญ1พ.ศ.นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับครูโด่งก็เห็นราคามีการซื้อขายกัน เริ่มแพร่กระจายแล้วนะครับเริ่มหลากหลายกันมากขึ้นนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2500 นี่ครับผม53สำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2553 นะครับกับจำนวนการผลิต 1,953,000 เหรียญ นี่ครับผมถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 7 นะครับเหรียญนี้นะครับสมัยก่อนก็อย่างที่บอกนะครับเหรียญหนึ่งก็15 บาทตอนนี้30 บาท50 บาทแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเห็นว่านะครับเหรียญนี้ถึงแม้จะเป็นเหรียญใหม่เหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเป็นเหรียญใหม่แล้วก็ผลิตมา เกือบ2 ล้านเหรียญเนี่ย1,900,000 กว่าเหรียญเนี่ยแต่เราจะพบเห็นได้น้อยกว่าปีอื่นๆนะครับถึงแม้จะปีอื่นเช่นปี 2540 เนี่ยเรายังเจอได้บ่อยแต่ปี 2553 เนี่ยโอกาสเจอเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นคาดว่าเหรียญนี้นะครับพอถูกผลิตมาอาจจะเป็นเหรียญนอกสายตาก็เลยถูกเรียกเก็บเข้าไปผลิตเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 10 มากกว่าเหรียญ ลำดับ 2 ลำดับ 3 ลำดับ 4 ลำดับ 5 นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงหาพบเจอได้น้อยกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ น่าสนใจแล้วก็มีราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับผม นี่ 2553 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกับอีก1เหรียญนะครับ1เหรียญ1พ.ศ.นี้สำหรับเหรียญนี้มีคนสอบถามครูโด่งมาค่อนข้างเยอะอีกเช่นเดียวกันนะครับก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2560 สำหรับเหรียญ 2560 นี่ความพิเศษก็คือเป็นเหรียญปีสุดท้ายรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่มีการผลิตเหรียญ10 บาทสำหรับเหรียญนี้นะครับกับจำนวนการผลิตเนี่ย200 กว่าล้านเหรียญเนี่ยถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะแต่ ครูโด่งอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเหรียญปีสุดท้ายรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เรายังหาได้ในระบบหมุนเวียนถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปตาม ซื้อข้าวซื้อของตามตลาดนัดมีการทอนมาถ้าเจอเหรียญใหม่ๆครูโด่งแนะนำให้เก็บนะครับเหรียญใหม่ๆเงาๆหน่อยเนี่ยเก็บเอาไว้ได้เก็บเอาไว้เลยเหรียญนี้ถ้าพูดถึงเรื่องราคาปัจจุบันนะครับ เหรียญผ่านการใช้เนี่ยยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC ปัจจุบันที่มีการจำหน่ายขายกันนะครับ12 บาทถึง 15 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 15 บาทได้แล้วสำหรับเหรียญ UNC นะครับแต่ก็มีการขายหรือว่าจำหน่ายกันเป็น100เหรียญครูโด่งใช้คำว่า100เหรียญนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจถ้าปัจจุบันนี้มีโอกาสเก็บได้ถ้าเจอเก็บได้เก็บนะครับเพราะว่าวันหน้าถ้าเราอยากจะได้นะครับจะต้องไปซื้อถ้าเกิดเหรียญพวกนี้หมดจากระบบหมุนเวียนแล้วถ้าคุณต้องการอยากจะได้นะครับคุณต้องไปซื้อนี่คือเหรียญ10 บาท 2560 มีเพื่อนๆพี่น้องสอบถามมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับทำไมครูโด่งแนะนำเหรียญ10 บาทมากเหลือเกินก็สืบเนื่องจากว่าเหรียญ10 บาทนี้จำนวนการผลิตเนี่ยจะน้อยกว่าเหรียญชนิดราคาอื่นๆนะครับนี่คือ3เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีก2เหรียญนะครับซึ่ง2เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ5บาท มาพูดคุยกันสำหรับเหรียญนี้เลย เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย ลำดับ2เลยนะครับนี่คือเหรียญ5บาทปีพุทธศักราช 2546 หลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามสำหรับเหรียญนี้นะครับกับจำนวนการผลิต 182,000 เหรียญนะครับถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ2แต่เหรียญนี้เพื่อนๆพี่น้องหลายคนทราบกันดีอยู่นะครับว่ามีราคาหลักร้อยขึ้นสมัยปีพุทธศักราช 2559 ที่ครูโด่งได้มาเหรียญนี้นะครับ750 บาทไม่รวมส่งด้วยก็ถือว่าเหรียญช้ำน้อยด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับปี 546 สมัยก่อนนี่700 กว่า ปัจจุบันราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เฉลี่ยแล้ว 400 บาทเท่านั้นเอง บางทีครูโด่งเห็นขายอยู่ที่ 350 บาทด้วยสำหรับเหรียญที่ออกจะช้ำๆนิดนะครับ นี่คือเหรียญที่มีราคาแล้วราคาลงมานะครับ ครูโด่งมองเห็นว่ามันเป็นโอกาส ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีโอกาสซื้อเหรียญนี้ได้ เฉลี่ยแล้ว 300 ถึง 350 บาท ครูโด่งเน้นย้ำนะครับ 300 ถึง 350 บาท สามารถซื้อได้เล่นได้นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้มีราคาเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน นี่ครับผม เหรียญที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่ 5สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่กำลังมาแรงอีก1เหรียญเลยนะครับสำหรับเหรียญ5 บาท วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเหรียญนี้นะครับจะเป็นปีพุทธศักราช 2531 กับจำนวนการผลิต 44,503,000 เหรียญ จำนวนการผลิตเยอะนะครับ แต่ความพิเศษก็คือเป็นเหรียญที่เป็น เหรียญรุ่นแรกของเหรียญ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับเหรียญแรกพศแรกของเหรียญวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม แล้วเป็นพศแรกด้วย ผ่านมาปัจจุบันนี่30 กว่าปีนะครับ30 กว่าปี ถึงแม้เหรียญนี้ปัจจุบันราคาจะยังไม่ค่อยขยับ แต่เป็นเหรียญที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC เนี่ยหลักร้อยอยู่แล้ว400 บาท 500 บาท แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีอนาคตครูโด่งแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีเหรียญพศนี้นะครับ แนะนำสุดๆเลยอย่านำไปใช้นะครับ เก็บไว้เพราะมีราคาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ อนาคตมีแน่นอน นี่คือทั้ง 5 เหรียญ5 พศที่ครูโด่งนำมาพูดคุยบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆ ถ้าใครมีเหรียญนี้จำนวนมากรวยแน่นอน เก็บเอาไว้ให้ดีนะครับสำหรับเหรียญนี้
ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมทั้งมือเก่าและมือใหม่ได้บ้างยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ช่วงนี้โรคระบาดก็เยอะเศรษฐกิจไม่ดี ยังไงพวกเราก็ต้องสู้กันนะครับ มันต้องผ่านไปให้ได้ หลายๆคนหลายๆท่านเจอปัญหาไม่ต่างกันครับ เพียงแต่ว่าเราจะนำปัญหาที่เจอมาบั่นทอนกำลังใจ แล้วฉุดให้เราต่ำลง หรือเราจะนำปัญหานั้นมาพัฒนาตัวเอง เพื่อทำให้เราดีขึ้นสูงขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องมีกำลังใจและพลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดี ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ